สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม tottenhamhotspur Stadium นะครับในเกม carabaocup รอบรองชนะเลิศคู่ระหว่าง tottenhamhotspur นะครับพบกับ liverpool และก็เป็นสเปอร์นะครับที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เกมเข้มข้นมากแล้ววันนี้ขอชื่นชมสเปอร์ในเรื่องของเกมรับกันละกัน วันนี้สเปอร์นะครับได้ผู้รักษาประตูคนใหม่นั่นก็คือคินสกี้เข้ามา ร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลงเล่นทันทีนะ เกมนี้คินสกี้พูดถึงคินสกี้ก่อนละกันคินสกี้พอมาเล่นให้กับสเปอร์เราจะเห็นแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นคินสกี้ไม่ใช้ตัวของออสตินในเกมที่แล้วซึ่ง ออสตินนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการยืนปฏิกิริยาผมว่าได้เลยผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ดีเลยแต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคินสกี้กับตัวของออสตินนั่นก็คือบอลเล่นด้วยเท้า คินสกี้วันนี้เล่นด้วยเท้าดีมากครับเล่นเหมือนนักเตะธรรมดาคนหนึ่งเลยไม่มีความเชื่องช้าใดๆเลยครับเวลาที่บอลมาถึงเท้าของเขา หนึ่ง การตัดสินใจด้วยนะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกนักเตะของลิเวอร์พูลบีบเข้ามาเร็วหรือแม้กระทั่งมันไม่มีที่จะให้จ่ายแล้วเขาไม่ตัดสินใจที่จะยึกยักหรือรอจนกระทั่งมีช่องแล้วเขาถึงจ่าย แต่คินสกี้เองเลือกที่จะสาดทิ้งทันทีเหมือนกัน นี่คือข้อดีของคินสกี้ที่วันนี้เห็นแล้วก็ หนึ่ง ตำแหน่งการยืนของ สอง ก็คือปฏิกิริยา สาม นั่นก็คือการออกไปมีส่วนร่วมกับเกมคือมีส่วนร่วมกับเกมเสมอไม่ว่าจะเป็นลูกที่จ่ายทะลุช่องขึ้นมาก็วิ่งบีบออกไปในพื้นที่ว่างที่อ่านเกมอยู่แล้วความเร็วของเขาก็มีผลด้วย ดังนั้นผมว่าคินสกี้เป็นอีกคนหนึ่งที่สเปอร์เอาเข้ามาเสริมแล้วใช้งานได้ดีเลยนะครับในเกมนี้นะแล้วก็มีจังหวะเซฟจะๆของดาวินนูนเยสไปเหมือนกันที่หลุดเข้ามาแล้วเขาก็ออกไป ทำตัวใหญ่นะครับแล้วก็ปิดมุมได้ดีเซฟสำคัญช่วย ช่วยสเปอร์ไว้ในช่วงของครึ่งหลัง นั่นคือเกมที่มันเกิดขึ้นสำหรับตัวของคินสกี้เองวันนี้นะครับทั้งตัวของสเปนกับปอโรเนี่ยก็ทำได้ดีเพราะว่าเขาไม่ขึ้นไปเติมมันก็เลยทำให้เกมรับของสเปอร์ไม่โดดเดี่ยวอีกแล้วสำหรับตัวของดากุชินกับแอชิเกที่รับภาระหนักมาโดยตลอด วันนี้บิซูมาตรงกลางนะครับบิซูมาแล้วก็เบนเทนคูลงสนามร่วมกันแต่ว่าโชคร้ายนะครับตั้งแต่นาทีที่ประมาณช่วงช่วงที่สเปอร์ได้ลูกเตะมุมช่วงต้นเกมอะนะแล้วมันเป็นจังหวะที่ผมมองว่าตัวของเบนเทนคูครับจังหวะที่เขาเอี้ยวตัวไปมงอะเหมือนกับช่วงศีรษะเขาเหมือนช่วงคอเขาพยายามที่ต้องสะบัด ใช้หัวเนี่ยสะบัดแล้วมันน่าจะแรงเกินไปแล้วผมรู้สึกว่า ผมว่าน่าจะเคล็ดอะไม่เคล็ดก็มีอะไรบางอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่ายังยังโชคดีนะที่มันไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าต้องรีบปฐมพยาบาลรุนแรงนะแต่ว่าอาจจะมีใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับผมว่าทั้งศีรษะแล้วก็คอเพราะว่าจังหวะที่ตัวของเอ่อเบนเทนคูเข้าไปเล่นจังหวะนี้ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลเข้าไปเบียดเข้าไปชนเข้าไปไม่ไม่มีใครเลยครับเขาคนเดียวเลย ดังนั้นผมว่ามันเป็นจังหวะที่เขาพยายามจะหม่งจังหวะนี้แล้วมันน่าจะมี น่าจะเคล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนตัวไปนะครับ ตัวของปอสเซโคกูก็เปลี่ยนเกมทันทีนะเอาตัวของบันเดนจอห์นสันมาแล้วก็หุบตัวของคูรูเซฟกี้ที่ในต้นเกมเนี่ยเล่นเป็นปีกขวาให้กับสเปอร์หุบเข้ามาอยู่ข้างใน ก็เล่นกันไปใช้เวลาปฐมพยาบาลจังหวะนี้ไปประมาณสิบกว่านาทีได้นะครับกลับมาเริ่มเกมก็ช่วงประมาณเกือบนาทีที่ยี่สิบต่างฝ่ายต่างก็เริ่มทำเกมเข้าหากันสเปอร์ก็มีโอกาสนะครับจากตัวของโซรันกี้เองแต่ว่าจังหวะมันก็ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลเองถามว่ามีจังหวะไหมก็มีทั้งตัวของโมซาร่าทั้งจังหวะการเปิดเข้าไปได้มงวันนี้ในช่วงแรกของเกมอ่ะก็แลกกันเหมือนกันผมว่าค่อนข้างจะแลกกันด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้แลกกันขนาดนั้นส่วนเกมโดยรวมเนี่ยทั้งคู่เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งด้วยกันบ่อยดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับชิดต่อชิดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ press หนักขนาดนั้นนะแต่ว่าขึ้นมาขึ้นมา pressing สูงเข้าใส่กันทั้งตัวของลิเวอร์พูลเองแล้วก็สเปอร์ด้วยเล่นคล้ายกันในช่วงของครึ่งแรก ไม่ปล่อยพื้นที่ว่างให้กันนะครับไม่ปล่อยให้ลิเวอร์พูลเองได้ครอบครองเกมสเปอร์ลงไปตั้งรับไม่ใช่ครับขึ้นมา pressing สูงเข้าใส่แล้วเวลาที่สเปอร์เล่นเกมรุกอย่างที่ผมพูดไปนะครับทั้งตัวของปอโรเองกับตัวของสเปนไม่ได้เติมขึ้นไปเหมือนกับหลายๆเกมที่ผ่านมา นี่คือจุดหนึ่งที่ผมว่าตัวของสเปอร์เองก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันในเกมนี้นะส่วนเกมอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะกลับไปเล่นรูปแบบเดิมไหม ก็เลยทำให้เกมเนี่ยมันค่อนข้างตึงมากนะครับในช่วงของครึ่งครึ่งแรกเอาโอกาสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่สุดส่วนใหญ่โอกาสมันไปเป็นของลิเวอร์พูลที่น่าจะได้ประตูเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่กองหลังของสเปอร์ไม่ได้ดันกันขึ้นไปสูงพื้นที่มันไม่เหลือให้เยอะมันก็บีบให้นักเตะของลิเวอร์พูลต้องทำตั้งแต่นอกกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นจังหวะการยิงปั่นของกักโปเองหรือแม้กระทั่งการยิงไกลจากช่วงท้ายๆเกมครับที่ทดเวลาในเกมนี้ไปในช่วงครึ่งแรกนะสิบเอ็ดนาทียิงไปก็ตัวของคินสกี้พยายามจะรับเข้าซองนะแต่ซองแตกเหมือนกันดีนะที่ลูกมันไม่แรงพอที่จะทะลักเข้าประตูไปก็อาจจะเป็นจังหวะของเขาว่ากันไปนะครับในช่วงของครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เกมมันค่อนข้างตึงนะในช่วงของครึ่งแรกเริ่มเกมครึ่งหลังมาครึ่งหลังนี่แหละผมว่ามันเป็นเกมเปิดโดยแท้จริงนะสเปอร์เองด้วยความที่เล่นในบ้านอ่ะเรารู้ว่านัดที่สองต้องไปเยือนลิเวอร์พูลพวกเขาก็เริ่มขยับเกมให้มันเร็วขึ้นเหมือนกัน พยายามใช้เกมรุกของตัวเองนะครับเพื่ออยากได้ประตูแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นผมรู้สึกว่าตรงกลางของสเปอร์ยังเป็นรองตรงกลางของลิเวอร์พูลอยู่ ในช่วงครึ่งแรกนะครับเอ่อขออภัยข้ามไปนิดนึงนะลิเวอร์พูลนั้นเสียตัวของจอร์คอนซาไปด้วยและผมชื่นชอบการลำดับการเปลี่ยนตัวของสล็อตด้วยเหมือนกัน ครึ่งแรกนั้นเสียคอนซาไปนะครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ็บยังไงนะแต่ผมเห็นตรงเวอร์จิลฟันไดเขาเขาจับอยู่ประมาณตรงเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องของการหายใจอ่ะผมว่าน่าจะผิดจังหวะหรืออะไรสักอย่างอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับตัวของคอนซา การเปลี่ยนตัวของสล็อตนะครับไม่ส่งโคนาเต้ลงมา ส่งตัวของวาตารุเอนโดลงมาก่อน ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรืออาจจะให้วาตารุเอนโดมาเล่นเป็นมิดฟิลด์แล้วก็ถอยตัวของกาเฟนแบกลงไปยืนเป็นเซนเตอร์ ซึ่งเคยเห็นมาแล้ว ปรากฏไม่ใช่ครับ เป็นวาตารุเอนโดนี่แหละที่ลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่คอนซ่าต้องออกไปนะครับ นั่นคือในช่วงของครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มมานะครับ เกมมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้น ขยับเข้าหากันมากขึ้น เริ่มมีจังหวะเร็วมากขึ้น แต่สุดท้ายผมมองว่าลิเวอร์พูลก็ยังคงทำได้ดีกว่าในเรื่องของการครอบครองเกมเองก็ดี หรือแม้กระทั่งการจังหวะจบสกอร์ โดยเฉพาะในช่วงที่เทรนต์ลงมา ดาร์วินนูนเยสลงมาตัวรวมไปถึงตัวของหลุยส์ดิอาซด้วยเกมของลิเวอร์พูลเริ่มมีความกดดันสเปอร์มากขึ้นไปอีก ส่วนสเปอร์นั้นก็ยังหาจังหวะของตัวเองแต่ว่าพอทำเกมขึ้นมาก็ถูกลิเวอร์พูลตัดบอลไป และเกมส่วนใหญ่ก็ยังดูเป็นของลิเวอร์พูลอยู่นะครับในช่วงของครึ่งหลัง แต่เกมมันเริ่มดูเร็วขึ้น และในช่วงครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสจากจังๆเลยนะจากจังหวะของเทรนต์ที่วอลเล่ตูมเดียวเข้าไปนะทุกผ่านทุกคนไปหมดแล้วนะครับยกเว้นดากุชิน คือจังหวะที่เทรนต์วอลเล่ไปอ่ะผมก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าดากุชินเขาอ่านเกมอะไรอยู่เขาถึงไปยืนอยู่ตรงนั้น ซึ่งปกติในตำแหน่งการยืนตรงนั้นนะผมรู้สึกว่านักเตะไม่ควรจะไปยืน ซึ่งมันเป็นจังหวะ open play อยู่แล้ว ผมมองว่าดากุชินควรจะขึ้นมาสักนิดนึง นึกออกไหมคือไปยืนเป็นแนวเดียวกับผู้รักษาประตู ซึ่งการอ่านเกมสำคัญมากจริงๆ เขาเห็นการขยับท่าทางแล้วนะครับบอลเนี่ยมันเลยไปถึงตัวของเทรนต์ดากุชินเองเนี่ยถอยตัวเองลงไปยืนในพื้นที่ตรงนั้น นี่คือการอ่านเกมครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับตัวของดากุชิน คือถ้าไปยืนทื่อๆ โล่งๆ รอสกัดบอลจากตรงกลางในกรอบเขตโทษเนี่ยผมว่าลูกนี้เป็นประตูหายแน่ๆ เพราะเทรนต์กดได้หนักมากแล้วคมกริบเลย ผ่านทุกอย่างมาหมดเลยนะครับ เต็มข้อจริงๆ จังหวะยิงของเทรนต์ แต่นั่นแหละครับดากุชินยอดเยี่ยมมากนะ จริงๆ จังหวะนี้ผมมองว่าเลยว่าสมาธิและการอ่านเกมของดากุชินช่วยเซฟจังหวะสำคัญนี้ไว้เลย เหมือนกับในจังหวะที่ตัวของคินสกี้เซฟจังหวะยิงของดาวินนุนเยสที่หลุดเข้าไป ด้วยท่อนแขนเลยนะ คือจังหวะนั้นมันก็เซฟลิวเอ่อสเปอร์ไว้ด้วย สองจังหวะนี้มันทำให้สเปอร์ยังคงอยู่ในเกม คือลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูจากพวกเขา และนั่นแหละครับ มันก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้สเปอร์เองมาใช้บอลจังหวะที่มันเป็น direct มากขึ้น ใช้จังหวะโจมตีไม่ได้เยอะหรอกครับ เพราะว่าแนวรับของลิเวอร์พูลเองอะครับเขาดันกันขึ้นมาสูง ดังนั้นพื้นที่ของสเปอร์มันก็เหลือเยอะเหมือนกัน และสเปอร์เป็นคนหนึ่งที่เล่นกับความเร็วได้ดี และนั่นแหละครับ จังหวะที่เอ่อสเปอร์นั้นส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตาข่ายจากจังหวะของโซเรนกี้นะครับหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงสวนตัวของอลิสันเบเกอร์เข้าไป จังหวะนี้เราจะเห็นนะครับว่าเอาจริงๆอ่ะผมว่าจังหวะนี้น่าจะได้ประตูของสเปอร์แต่สุดท้ายต้องชื่นชมทั้งเทรนต์และก็ตัวของวาตารุเอนโดด้วยที่จ้องอยู่แล้วนะคือเขาจ้องอยู่แล้วนะครับว่าจังหวะที่ปอโรจะออกบอลน่ะ คือดันตัวเองขึ้นมานะครับไม่เป็นจังหวะล้ำหน้าไปนะก็นั่นแหละครับสุดท้าย วี อาร์ ก็เช็คล้ำหน้าแต่การหลุดเข้าไปของโซรันกี้จัดระเบียบร่างกายได้ดีมากหลุดเข้าไปแล้วยิงสวนผู้รักษาประตูจบได้สวยแต่สุดท้ายมันเป็นจังหวะล้ำหน้า หรือก่อนหน้านั้นนะครับสัญญาณเตือนชัดๆเลยนะของสเปอร์ที่ควรจะได้ประตูแล้วก็โอ้โหตัวของปอเซโคกูผมก็ไม่ค่อยได้เห็นอาการของเขาเหมือนกันนะจากจังหวะที่ตัวของอลิสันเบเกอร์ถูกนักเตะของสเปอร์นั้นบีบเกมและออกบอลไม่ถนัด จังหวะแรกเนี่ยเบิร์กวาววิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นอลิสันเบเกอร์นะที่เหมือนจะเหยียบบอลดึงบอลกลับหลังแต่ไม่โดนพอไม่โดนกลายเป็นเบิร์กวาวเองก็ไม่โดนบอลด้วยเหมือนกันเลยกลายเป็นดีจังหวะนั้นไปใจหายแวบไปแล้วหนึ่งจังหวะ จังหวะที่สองต่อมานะครับพอเงยหน้าขึ้นมาก็ยังไม่สามารถออกบอลได้อยู่ดีจนกระทั่งเบิร์กวาวเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็มาแซะบอลไปได้ สุดท้ายบอลไปถึงปอโรที่เลือกที่จะยิงชิปไม่ได้อัดใส่เต็มข้อนะครับเลือกชิปเลือกที่จะเน้นเข้ากรอบแต่ปรากฏว่าบอลชิปจากเขาออกข้างสนามไป เฉียวเสาออกไปนะครับน่าเสียดายมากเพราะเชโกกูเอง คือมันเป็นโอกาสที่สเปอร์ควรจะขึ้นนำ liverpool ด้วยเหมือนกันจากจังหวะนี้นะครับแต่สุดท้ายพอไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากจังหวะนี้มันจะออกไปแบบไหนมันก็เลยกลายมาเป็นจังหวะที่โซรันกี้หลุดเข้าไปแล้วก็กลายเป็นลูกล้ำหน้า ตอนที่ดูอยู่ผมยังรู้สึกเลยว่าวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของสเปอร์ก็ได้ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงท้ายเกมจะมีไคลแม็กซ์อะไรแบบไหนไหมแต่เราจะเห็นสัญญาณอย่างหนึ่งนั่นก็คือสัญญาณของสเปอร์นั่นก็คือ รับไว้ก่อนนะครับแล้วพอตัดบอลได้และค่อยเร่งจังหวะของตัวเองคล้ายๆเหมือนกับบอลเคาน์เตอร์เหมือนกันใช้บอล direct ให้เป็นประโยชน์ และก็มาประสบความสำเร็จนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ออกบอลก็เหมือนเดิมครับเป็นปอโร ปอโรได้บอลนะครับก็โยนขึ้นไปนะครับออกบอลเร็วให้กับตัวของโซรันกี้ จังหวะที่สเปอร์เราจะเห็นที่ได้ประตูเนี่ย เราจะเห็นว่าทำไมถึงโคนาเต้เองกับเวอร์จิลฟันไดไม่อยู่ติดโซรันกี้ ตัวของปอโรครับอยู่กลางสนามก็จริง แต่ตำแหน่งของโซรันกี้สำคัญมากเขาไม่ได้ขึ้นไปยืนห้อยหรือตัวติดกับแนวรับของ liverpool แต่ตัวเขาเองก็ถอยตัวเองลงมาด้วยเหมือนกันอยู่ต่ำอยู่ครึ่งสนามอะอยู่ในแดนของสเปอร์เองด้วยซ้ำจังหวะที่ปอโรกำลังจะขยับขยับเพราะว่าจังหวะที่ปอโรครอบครองบอลอยู่ครับเขาพยายามมองให้กว้างแต่มันยังไม่มีใครขยับแต่พอโซรันกี้เริ่มขยับตัวครับโซรันกี้ขยับปุ๊บหันมามองปอโรปอโรเองเห็นแล้วนะครับว่าโซรันกี้จะวิ่งไปทางไหนก็เห็นแล้วว่าตำแหน่งทางวิ่งของโซรันกี้จะไปตรงนั้นคือข้ามจังหวะเขาไป ปอโลเปิดไปครับ เวอร์จิลฟันไดนั้นดันกันดันตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับแต่คนที่เห็นทุกอย่างนั้นก็คือโคนาเต้ซึ่งบีบเกมได้ดีอยู่แล้ว ผมว่าจังหวะนี้เกมรับของลิเวอร์พูลไม่ได้เสียหายอะไรแต่จังหวะของโซรันกี้ดีเหลือเกิน จังหวะปอโลเปิดมานะครับโซรันกี้โฉบมา วิ่งเบียดตีคู่มากับโคนาเต้ผมถามว่าแนวรุกนะครับคนไหนบ้างที่จะเบียดสู้กับโคนาเต้ได้คนนั้นต้องแข็งแกร่งมากๆอย่าลืมนะครับว่าโคนาเต้นั้นเป็นนักเตะคนหนึ่งแนวรับที่รูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่งมากแต่โซรันกี้เบียดได้ดีครับ ชนกันได้ดีนะครับปะทะแล้วตัวเองนั้น balance ดีมาก balance ของโซรันกี้ไม่เสียหลักและเก็บบอลได้เป็นจังหวะที่เวอร์จิลฟันไดเองวิ่งมาประคองด้วยเหมือนกัน และทั้งเบิร์กวาลเองนะครับรวมไปถึงนักเตะของสเปอร์คนอื่นก็วิ่งเติมขึ้นมาเราจะสังเกตว่าตรงกลางของลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าจะเป็นวาตารุเอนโดหรือแม้กระทั่งตัวของกาเฟนแบกเองไม่ได้วิ่งลงมาตั้งแต่ต้น อาจจะมองว่าอ่านเกมอยู่แล้วนะเพราะว่าคนที่น่าจะถึงบอลก่อนน่าจะเป็นตัวของโคนาเต้ ตอนวิ่งเบียดกันมายังดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครจะได้บอลแต่นักเตะของสเปอร์นั้นออกตัวแล้วครับแตกต่างจากนักเตะของลิเวอร์พูลทั้งวาตารุเอนโดและก็ตัวของเอ่อกาเฟนแบก สองคนนี้ยังไม่ได้ลงมาแต่พอโชรันกี้เบียดชนะแล้วเก็บบอลได้นักเตะของลิเวอร์พูลจึงสตาร์ทวิ่งตามกันลงมาแต่ว่านักเตะของสเปอร์สตาร์ทตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ไม่ทันครับ โซรันกี้เองพอกลับบอลมาได้เก็บบอลได้หันหน้ากลับมาเห็นตัวของเบิร์กวาลวิ่งขึ้นมาเติมให้บอลสวยมากน้ำหนักทุกอย่างดีไปหมดเลย คุ้มค่าจริงแล้วความยอดเยี่ยมมันสุดจริงๆนะครับสำหรับศูนย์หน้าคนนี้นะเข้าใจแล้วว่าทำไมสเปอร์ถึงทุ่มเม็ดเงินขนาดนั้นนะครับเพื่อตัวของโซรันกี้แล้ววันนี้ตอบแทนจริงๆไหลมานะครับแล้วเบิร์กวาลเองเอียงตัวแปร สวยมากคือถ้ามุมที่เราได้ดูการถ่ายทอดเราจะเห็นว่ายิงอาจจะยิงสวนตัวของอาริสันเบเกอร์ไปอาริสันเบเกอร์ก็พยายามจะล้มลงไปเพราะว่ายิงสวนตัวเขาเข้าไป แต่พอเราดูภาพมุมหลังอาริสันเบเกอร์เราจะเห็นวิถีบอลของเบิร์กวาล มันโค้งเลยนะมันโค้งเบียดเสาเข้าไปเลยนะครับมันไม่ได้ยิงพุ่งมาตรงๆนะมันโค้งหนีตัวของอาริสันเบเกอร์แล้วก็เบียดเสาแรกเข้าไปอ่ะ โอ้โหยิงยิงจนอาริสันเบเกอร์เองผมเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงดูแล้วไม่ได้พุ่งไปเพื่อที่จะเซฟแต่มันเซฟไม่ได้จริงๆเพราะบอลมันโค้งหนีเข้าไปก่อนก่อนที่จะเบียดเสาเข้าไป ยิงคมเหลือเกินนะครับตัวของสเฟนเบิร์กวาล หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วมัน clean มากเลยนะลูกล้ำหน้าก็ไม่สามารถที่จะมาจับได้จังหวะนี้ไม่ต้องไปตีเส้นใดๆเพราะว่าจังหวะที่บอลออกจากเท้าปอโร่ตัวของโซรันกี้ต่ำกว่าโคนาเต้แบบชัดเจนมาก เพราะเขาเลือกที่จะถอยตัวเองลงไปอยู่ตั้งแต่กลางสนามครับก่อนที่จะวิ่งโฉบเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง ยอดเยี่ยมจริงนะคือการออกบอลของปอโรก็ยอดเยี่ยมแล้วซึ่งมันเตือนมาตั้งแต่ลูกที่โซรันกี้ล้ำหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วเตือนลิเวอร์พูลมาตั้งแต่จังหวะนั้นแล้วนะครับแต่นั่นแหละครับพอจังหวะที่สองแล้วเป็นประตูเลยคมมากสำหรับสเปอร์ในวันนี้การเล่น ผมว่าวันนี้ทำได้ดีสำหรับตัวของสเปอร์นะในเรื่องของหนึ่งชื่นชมในเรื่องของเกมรับที่ไม่ได้ขึ้นมาเล่นแบบเดิมหรืออาจจะวางมาเป็นแบบนี้ก็ได้ส่วนเกมอื่นไปว่ากันทีหลังว่าอาจจะกลับมาเล่นแบบเดิมก็ได้ส่วน liverpool วันนี้ถามว่าเสียหายขนาดนั้นไหมก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าผมมองว่าวันนี้เล่นในบ้านสเปอร์และสเปอร์ก็กุมความได้เปรียบคือหนึ่งประตูต่อศูนย์ และอีกนัดหนึ่งนะครับจะไปเล่นที่แอนฟิลด์ผมว่าเกมนั้นสนุกผมว่ารอบสี่ทีมตอนนี้สำหรับคาราบาวคัพเนี่ยผมว่าสนุกหมดเลยอาร์เซนอลนิวคาสเซิล liverpool แล้วก็สเปอร์สี่ทีมนี้ผมว่าเขาไม่ได้เป็นรองกัน และคู่ชิงจะสนุกมากขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันส่วนวันนี้สเปอร์ทำได้ดีจริงๆนะครับกลับมาเป็นสเปอร์ที่ผมว่าน่าจะอยู่ในในรูปในรอยแล้วล่ะแล้วก็ได้คินสกี้มาอีกที่วันนี้โชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆนะครับคินสกี้กับตัวของเบิร์กวาวันนี้ยอดเยี่ยมมากแต่ว่าโซรันกี้เองเป็นอีกคนหนึ่งที่อดชื่นชมไม่ได้ปอโรอาชีเกลรวมไปถึงดากูชินและก็ตัวของสเปนด้วยวันนี้ทำได้ดีทั้งหมดเลยเกมรับของสเปอร์รวมไปถึงตรงกลางบิซูมาบีบเกมได้ดีแล้วมันจะมีจังหวะที่อาชิเกครับเราจะเห็นนะ เขาเล่นเป็นเซนเตอร์ใช่ไหมครับเขาตัดบอลขึ้นมาได้ลากกันขึ้นมาแล้วจ่ายบอลไซก้อยทะลุไปหาโซรันกี้เอ่อตัวของเอ่อคูรูเซฟกี้ได้จังหวะนั้นนะผมว่าสวยมากเลยนะ อย่าลืมนะครับว่าตัวของอาชิเกเนี่ยเป็นมิดฟิลด์มาก่อนดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากนี้ไปตำแหน่งจริงๆของอาชิเกเอ่อตัวของปอเซโคกูจะวางให้เขาเล่นตรงไหนเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็เริ่มชินตำแหน่งของเซนเตอร์แล้วด้วยเหมือนกัน เล่นมาหลายเกมแล้วนะครับและกลายเป็นยืนเป็นตัวหลักให้กับสเปอร์ด้วยเหมือนกันก็ไม่รู้กันว่าอนาคตตำแหน่งจริงๆของอาชิเกนั้นจะอยู่ที่ตรงไหนเดี๋ยวรอติดตามกันละกันส่วนวันนี้สเปอร์ทำได้ดีจริงๆส่วน liverpool เอง เริ่มเห็นอาการล้าๆของพวกเขาแล้วด้วยเหมือนกันนะความเร็วความจัดจ้านมันมันไม่ขนาดนั้นเหมือนกับหลายๆเกมที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันอาจจะเพราะล้าผมว่ามีมีมีส่วนสำคัญด้วยเหมือนกันอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้หลายๆทีมเริ่มมีโปรแกรมที่มันถี่มากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะนะครับหลายๆทีมที่ยังคงอยู่ในเส้นทางทุกถ้วยไม่ว่าจะเป็นลีกคัพ carabaocup แล้วก็ เอฟ เอ คัพ เอ่อ premierleague รวมไปถึง ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนลีกด้วยผมว่าเริ่มมีผลแล้วเหมือนกันสำหรับอาการนักเตะมีอาการล้าๆนะครับก็ต้องรอติดตามมันไปเหมือนกันระหว่างนักเตะนะครับทั้งสองทีมนะไม่ว่าจะเป็นตัวของจาร์คอนซ่าเองกับตัวของเบเทนคูด้วยเดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันนะครับว่าอาการบาดเจ็บที่มันเกิดขึ้นจะหนักหนามากน้อยแค่ไหนส่วนวันนี้ผมว่าทั้งคู่ก็ตามทำได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะแต่วันนี้สเปอร์ยอดเยี่ยมจริงครับเล่นในบ้านแล้วก็เอาชนะ liverpool ไปได้เดี๋ยวรอพบกับเลกที่สองในบ้านของ liverpool ว่าจะเข้มข้นมากแค่ไหนสำหรับคู่นี้ผมว่าใส่กันไม่ไม่หยุดแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ